สวัสดีครับ จากช่อง Kirxiao นะครับวันนี้ผมก็มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด หกห้า นะครับ มีข่าวอะไรบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ ข่าวแรกนะครับลือ Samsung Galaxy Tab เอส แปด เอฟ อี ครับ ตัวนี้ใช้ปากกาด้วยนะ แล้วก็รองรับ ห้าจี ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ซึ่งหน้าจอจะเป็น แอล ซี ดี นะครับ มาพร้อมกับปากกา Wacom ด้วย ซึ่งเป็นแบรนด์เชี่ยวชาญด้านปากกาสไตล์ stylus อยู่แล้ว เห็นว่าตัวนี้จะให้เป็น MediaTek นะครับ เก้าร้อย ที ซึ่งตัวนี้เป็นระดับ หก นาโนเมตรเลย รองรับ ห้าจี ด้วย เห็นแรมให้มา สี่ จิกนะครับ เป็น Android สิบสาม โอ เอส และคาดว่าจะมีตัว Tab เอส แปด เอฟ อี เนี่ยรุ่น Wi-Fi ด้วยโดยใช้รหัสเป็น เอส เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อย แน่นอนนะครับว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่มีมากนัก แต่น่าจะมีราคาที่ถูกกว่ารุ่นปกติเสมอนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ อย่างไรก็ดีเดี๋ยวรอข้อมูลเพิ่มเติมให้ชัดเจนกว่านี้ดีกว่าครับ ต่อไปข่าวที่สองนะครับ ลือ iPhone สิบห้า อาจมีฝาหลังขอบโค้งแบบ iPhone ห้า ซี และมีโครงในไทเทเนียม จากข่าวลือตอนนี้นะครับว่า iPhone สิบห้า เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยอย่างเช่นตัวรุ่น โปร เนี่ยแล้วก็ โปร Max อาจจะมีการเปลี่ยนเป็น Ultra ไปจนถึงสเปคภายในแล้วก็ดีไซน์ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวลือว่า iPhone สิบห้า เนี่ยจะปรับเปลี่ยนวัสดุโครงในของ iPhone สิบห้า และปรับดีไซน์ฝาหลังเล็กน้อยครับ หนึ่งใน tipster สาย Apple บน Twitter นะอ้างว่า iPhone สิบห้า เนี่ยจะปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ โดยให้ฝาหลังขอบมนเล็กน้อย และใช้โครงสร้างวัสดุไทเทเนียม ส่วนหน้าจอด้านหน้านะครับยังใช้ขอบเหลี่ยมเหมือนเดิม จากข้อมูลดังกล่าวคาดว่าดีไซน์โดยรวม น่าจะคล้ายกับ iPhone สิบ ห้า ซี และมีการปรับดีไซน์ฝาหลัง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยเป็นข่าวลือ ยังไม่มีข้อมูลยืนยันแต่อย่างใด ปัจจุบันนี้นะครับสินค้าของทาง Apple ก็มีดีไซน์แบบนี้อยู่แล้ว เช่น MacBook หรือ Mac mini ซึ่งมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับว่า iPhone เนี่ยจะใช้ดีไซน์แบบนี้ด้วย ต่อไปข่าวที่สามนะครับ Redmi สิบ สี่ จี เปิดเผยสเปคก่อนเปิดตัวที่อินเดีย มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED เลย แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว กล้องคู่นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาท แน่นอนนะครับว่าสเปคถูกเปิดเผยออกมาแล้ว หน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ เป็นความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลย ตัวนี้แรมจะมี สอง ขนาดนะครับ มี สี่ จิกกับ แปด จิก ความจุมี สอง ขนาดเหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ครับ กล้องหลังเป็นกล้องคู่นะครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ที่สองเป็นเลนส์ สอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกพันสี่ร้อย บาทครับต่อไปข่าวที่สี่นะครับ vivo วาย สิบหก ราคาไทยอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบเครื่องด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ กล้องคู่ เอ ไอ นะครับ สแกนนิ้วข้างตัวเครื่อง ซึ่งคุณสมบัติ vivo วาย สิบหก นะครับ ที่ให้มาตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัม ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว เป็น เอช ดี Plus ตัวชิปเนี่ยเป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะ มาพร้อมกับแรม สี่ จิก ส่วนรอมเนี่ย หกสิบสี่ จิก ใส่ เอส ดี card ได้สูงถึง หนึ่ง เทราไบต์เลย กล้องหลังนะครับก็จะเป็น สิบสาม ล้านพิกเซล อีกกล้องหนึ่งก็เป็นมาโคร สอง ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าให้มา ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ด้วย ตัวนี้เป็นพอร์ต USB Type C นะ แล้วก็ราคาเนี่ยที่เปิดตัวมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้า พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีสีให้เลือกสองสีนะครับ มีสีดำแล้วก็สีทอง ตอนนี้วางจำหน่ายทุกสาขาแล้วนะครับ สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลย ต่อไปข่าวที่ ห้า นะครับ iPhone เอส อี สี่ ปรับโฉมใหม่ เพื่อเป็นนักฆ่าเรือธง ใช้ดีไซน์ iPhone เอ็กซ์ อาร์ พร้อมสเปคให้น่าดึงดูด ที่ผ่านมานะครับ Apple ได้ทำตลาด iPhone เอส อี ในฐานะราคาประหยัดของทาง iPhone รุ่นมาตรฐาน ตอนนี้นะครับก็มีรายงานว่า iPhone เอส อี สี่ เนี่ยคาดว่าจะเปิดตัวช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสาม จะทำตลาดนะครับเพื่อเป็นนักฆ่าเรือธงแบบเต็มตัว โดยสเปคที่ให้มานะครับตัวนี้จะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วเลย ความละเอียด เอช ดี Plus แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์ครับ ตัวนี้มีชาร์จไร้สายด้วยนะ เจ็ดจุดห้า วัตต์ บอดี้กันน้ำนะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด และคาดว่ากล้องจะให้มาตัวเดียว สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า เจ็ด ล้านพิกเซลครับอย่างไรก็ดีนะครับ ช่วงเวลาการเปิดตัวของ iPhone เอส อี สี่ เนี่ย ค่อนข้างที่จะคลุมเครือ บางแหล่งข่าวนะครับ คาดว่าจะเปิดตัวอยู่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็ต้องรอจับตาดูกันต่อไปครับ ต่อไปข่าวที่ หก นะครับ Oppo Find เอ็กซ์ หก Pro จอชิปนะครับ มี สอง ชิปเลย มี Dimensity เก้าพันสองร้อย แล้วก็ Snapdragon แปด Gen สอง ครับ เห็นว่าเซ็นเซอร์เนี่ยจะให้มา หนึ่ง นิ้วด้วยนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าชิปเขาจะให้ตัวไหนมา แน่นอนนะครับว่าจอเนี่ยให้มา หกจุดเจ็ด นิ้วเลย เป็น คิว เอช ดี Plus สอง เค นะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย คาดว่าจะเปิดตัวช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งก็ต้องรอคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมกันอีกเมื่อไหร่ครับ ต่อไปข่าวที่ เจ็ด นะครับ เปิดตัว Oukitel ดับเบิลยู พี ยี่สิบเอ็ด มือถือแบรนด์ยักษ์ แบตเตอรี่ เก้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เลยครับตัวนี้ชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ด้วย คือแบตอึดมาก กันน้ำ แล้วก็กันกระแทกระดับ ไอ พี หกเก้า เค เลยครับ ประสานกับจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว กล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ราคาหมื่นนิดๆครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจมือถือแบบแบตอึดมาก ตัวนี้ เก้าพัน กว่าเนี่ย พร้อมกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลด้วย เลนส์ที่สองคือ สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ที่สามเป็นเลนส์ของทาง Sony อีก ยี่สิบ ล้านพิกเซลแน่นอนนะครับว่าตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นอยู่แล้ว หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเป็น Full เอช ดี Plus นะ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย แรม สิบสอง จิกด้วยนะ แล้วก็รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก ตัวนี้ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้อีกต่างหาก แบตเตอรี่ เก้าพัน มิลลิแอมป์อย่างที่ผมบอกไป ชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ สามารถนำไปจุ่มน้ำได้นะครับ สูงสุด ห้า ฟุตเลย เห็นว่ามีวางจำหน่ายนะครับ ช่องทางออนไลน์ เริ่มขายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ส่วนราคาเนี่ยคาดว่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง แต่ยังไม่ทราบนะครับว่าทางบ้านเราเนี่ยจะนำมาขายหรือเปล่า จะมีใครหิ้วมาหรือเปล่านะครับ เห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นนาฬิกาด้วยนะ แบบว่าหน้าจอนาฬิกาสวยมากเลยครับ ต่อไปข่าวที่ แปด นะครับ OnePlus เอท สอง หลุดสเปคมาเป็นชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ตัวแรมให้มา สิบหก จิกเลย พร้อมจอ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ หกจุดเจ็ด นิ้ว คาดว่าเปิดตัวต้นปีหน้าก็มีเบาะแสหลุดมานะครับว่าตัวนี้เป็นชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง เลย ให้แรมมาสูงสุด สิบหก จิกเลย รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก เป็น Android สิบสาม ด้วยนะครับ ตัวนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็น AMOLED นะครับ อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย กล้องหลังให้มา สาม ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ที่สอง Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ที่สาม สอง ล้านพิกเซลครับ เห็นว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้านะครับ ประมาณเดือนเมษายน ทั้งนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าจะเปิดตัวในช่วงเวลาไหนแล้วก็วันไหน ถ้าหากมีเบาะแสเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีนึงครับ และนี่ก็คือทั้งแปดข่าวนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบข่าวแนวนี้นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ฝากช่อง Kirxiao ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม